สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์บริการ เอส เค ซิก ในถนนหทัยราษฎร์ตามผมมาครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอรบกวนทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเรื่องราวดีๆครับ
เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับทางด้านของเจ้าของร้านกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับซุนฟิลิกเจ้าของร้านฟิลิกมอเตอร์สปอร์ตครับ
ให้บริการด้านไหนบ้างครับ
ร้านของเราเนี่ยก็จะมีให้บริการตั้งแต่การ service ของเหลวเช็คระยะช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์รวมถึงการ modify จูนกล่อง อี ซี ยู ทำท่อไอเสียต่างๆก็คือครบวงจรของตัวรถเลยส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น Mazda ทั้งหมดแต่ถามว่ารุ่นอื่นทำได้ไหมเราก็ทำได้
และทางด้านของสารหล่อลื่นทางด้านที่พี่เลือกใช้ให้บริการของที่ร้านมีตัวไหนบ้างครับพี่
ถ้าเป็นของน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็จะใช้ของ
ครับ
เอส เค ซิก ทั้งหมดนะครับ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เก้าพัน ซิก Top หรือ ซิก เอ็กซ์ เจ็ด นะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินดีเซลเรามีรองรับลูกค้าหมดเลยคือ feedback ของลูกค้าดีหมดเลยก็คือเขาบอกว่าลื่นกว่าความร้อนสะสมน้อยกว่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องต่ำลง ที่ร้านเนี่ยก็จะมีส่วนของการดูแลรักษารถยนต์ล้างเคลือบสีดูดฝุ่นเคลือบแก้วนะครับภายในรถยนต์เราก็รับทำสปาด้วยก็ครบวงจรเลย ฟิลิกมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามซอยหทัยราษฎร์ห้าสิบมาจากถนนพหลโยธินเนี่ยสามารถเข้ามาทางสายไหมวิ่งตรงมาสุดเส้นก็จะเจอถนนหทัยราษฎร์เพื่อนๆสามารถตั้ง
ครับพี่ ครับ
จี พี เอส มาได้นะครับ
อ่า
พิมพ์ว่า Felix Motorsport งาน service นะครับที่เป็นงาน
ครับ
Modify ต่างๆนะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับสามารถใช้บัตรเครดิตได้แต่เกิดว่าลูกค้าทำเกิน
อ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนด้วย
หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาทเราก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ต้องมาติดต่อหน้าร้านอีกทีนึง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของคุณซุนมากเลยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ